จากช่วยโควิดแล้วทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นช่วยผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
ค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยพอเราเริ่มเอาง่ายๆเริ่มใช้ connection ช่วย คนลำบากอย่างเนี้ย คนที่เขาเห็นเขาก็เริ่มขอความช่วยเหลือในด้านอื่นมา
อืม
เคสแรกก็คือที่อำนาจเจริญเคสนั้นนี่คือออกที่โหนกระแส หลังจากออกโหนกระแสเคสนี้ก็คือ น้องนะครับมีลูกอายุ8ขวบถูกเขาเรียกผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นเนี่ยขับรถทั
อืม
บแทนที่ทับแล้วเนี่ยจะเยียวยาเอาประกันรถให้กันแบบง่ายๆ
อืม
มันกลายเป็นว่าทับแล้วไปคุยกับทางเจ้าที่ตำรวจว่าเป็นประมาทร่วมได้ไหมถ้าไม่อยากเป็นประมาทร่วมคนทับนะครับ คนทับขอ 200,000 คนทับขอ
ฮะ
200,000 ตำรวจขอ
ฮะ
300,000 ค่าลายเซ็นคือเป็นการหากินกับศพเด็ก
อ๋อไปเรียกกับผู้เสียหาย
มันตลกไหมลูกตัวเองตายต้องจ่ายเงินให้คนทับแล้วต้องจ่ายเงินให้คนเซ็น
อ๋อ โอ้ย
เบ็ด
เอกสารให้ลูกตัวเองอ่ะ
ครึ่งล้าน
ครึ่งล้านแล้วมันเป็นสิทธิ์ที่เขาต้องไปจ่ายไหมมันเป็นสิ่งที่เขาไม่ควรเลยลูกเขาตายแค่นั้นนะก็เจ็บช้ำพอแล้วครับ
อืม
แต่ไม่ใช่ลูกเขาตายยังต้องเสียเงินจ่ายให้คนที่ทับลูกเขาอ่ะ
ใช่ถูกต้อง
หัวใจของคนที่ทำแบบนี้ผมว่าความเป็นมนุษย์นี่ต้องทบทวนเลยนะครับเรื่องนี้ ผมเนี่ยก็เลยเดินทางไปอำนาจเจริญ ไปไฟเรื่องนี้เรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจคนนี้ทั้งคลิปเสียงผมปล่อยผมเอาหมดเลยเต็มที่ทุกวันนี้
อืม
ผมอัปเดตก่อนตำรวจคนนี้ถูกออกจากราชการนะครับนะผมบอกแล้วคนที่มีอำนาจเนี่ยก็ไม่ใช่ผู้ที่จะชนะเสมอไป
อืม
นะครับน้องได้เงินครบถ้วนนะครับ นะแล้วก็ คนที่ทับน้องเนี่ยก็เป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมาย ผมนึกบอกตอนนี้แรกๆรู้ว่าน้องมีคลิปเสียง ตำรวจเนี่ย ถ้าผมไม่ไปผมไม่รู้อะไรเกิดอะไรขึ้นเลยนะไล่ล่าตามหาน้องจะให้น้องลบคลิป
อืม
ทางผู้มีอิทธิพลจะมาหาน้องที่บ้าน น้องต้องหนีมาอยู่วัด
อืม
แต่สิ่งที่น้องไม่ได้เอามาด้วยคือกระดูก
เดี๋ยวนะน้องนี่ที่ หนีนี่คือแม่เด็ก
แม่ต้องหนีมาอยู่วัด นะครับแล้วก็กระดูกน้องอยู่ที่บ้าน
กระดูกของลูกที่ถูกทับตายนั่น
อยู่ที่บ้านแต่ไม่กล้าไปเอา
อืม
เพราะว่าผู้มีอิทธิพลเนี่ยเขาใหญ่อยู่ในหมู่บ้าน เขาบอกว่าถ้าไปเมื่อไหร่เนี่ยเจอเมื่อไหร่เนี่ยโดน
อืม
วันนั้นเนี่ยผมก็เลยประสานทางเจ้าหน้าที่ทหาร เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วผมเนี่ยขึ้นจากกรุงเทพไปอำนาจเจริญแล้วก็ไปเอากระดูกน้องออกมา ให้แม่ได้อยู่กับน้องนะครับแม่ร้องไห้เลยบอกว่าไม่เจอน้องมา2 เดือน นี่อันนี้คือเคสแรกที่ผมภูมิใจมาก
เคสแรกที่ทำ
อืม
ภูมิใจมาก
จนถึงวันทุกวันนี้แพทเชื่อว่ามันคงมีเคสแบบเยอะมากๆต่อวัน
เยอะเยอะ เยอะมากครับถ้าเคสเยอะนี่เปิดให้ดูเลยครับว่า เยอะมาก
วันหนึ่งเข้ามาประมาณเท่าไหร่ฮะ
วันวันหนึ่ง
อันนี้โอ้โห
อืม
อันนี้ที่เห็นเนี่ยนี่ยังสดๆเลยนะครับเนี่ย
อือหือ
เนี่ย อันเนี้ย
แล้วพี่กันเลือกยังไงคะว่าเอ๊ะเราจะต้องจิ้มเคสไหนก่อนน่ะ
เนี่ย ยังไม่หมดเลย เริ่มจากความสำคัญก่อนอย่างแรก ผมให้ความสำคัญกับเคสที่ถูกข่มขืนเด็กที่ถูกข่มขืนให้ความสำคัญก่อนเพราะ เด็กเนี่ยวันนี้ถูกข่มขืนไม่รู้ว่าวันนี้เด็กจะถูกข่มขืนอีกหรือเปล่า แล้วจะถูกกระทำอีกไหมถ้าข่มขืนผมนัดเคสอะไรก่อนที่เป็นเคสที่ไม่ได้เกี่ยวกับผมจะขอเลื่อน
อืม
ผมจะให้เคสข่มขืนก่อนอาทิตย์นี้ที่ผมไปก่อนผมจะมารายการเนี่ยผมไปช่วยน้องอายุ12กับ3ขวบเนี่ยถูกข่มขืน
ค่ะ อืม อืม
3 ขวบถูกข่มขืน
ใช่ที่บางบัวทองเนี่ยผมไปแล้วก็มาที่เนี่ย
อืม
นะครับแล้วรองลงมาก็คือเป็นเคสที่เกี่ยวข้องเนี่ยกับผู้มีอิทธิพล
นี่
คนที่เป็นผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอำนาจคนที่มีพรรคพวกเยอะแล้วมารังแกคนที่อ่อนแอกว่าอันนั้นคือเคสอันดับ2ผมเลย
ทำมาก็ ไม่นานเท่าไหร่นะฮะ
ครับ
หลังจากโควิดตั้งแต่โควิดมาว่างั้นน่ะนะครับ
ครับ
เบ็ดเสร็จนี่กี่เคสแล้วพี่โจ้
โอ้ผมว่าถ้าทำรวมปีที่แล้วยังไม่ได้อัปเดตปีนี้ผมว่าปีที่แล้วเนี่ย 400ปีที่แล้ว400 เคสครับโควิดนี้ออกวันหนึ่ง
โอ้โห 400 เคสอ่ะ
2-3 เคสออกทุกวันนี้วันหนึ่ง1-2 เคสมากสุดถึง3เคส
เอาโควิดก็ยังช่วยอยู่
โควิดตอนนั้นครับตอนนั้นที่ช่วย
ตอนนั้น
แล้วตอนนี้ที่ช่วยเคสเลยเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยทุกวันต้องมี1เคส
อ๋อมันจะมีเคสที่เราไม่มีข่าวบ้างใช่ไหมฮะ
เคสไม่มีข่าวนี่เยอะคือทำบางเคสก็ช่วยหลังบ้านครับยกสาย
อ่า อืม
ไปหาแต่ก็ไม่ได้เป็นข่าวเมื่อวานก็มีเคสหนึ่งผมไปก็ไม่ได้เป็นข่าว
อืมเอาละ
แต่ไปช่วยเงียบๆคือเราเน้นช่วยเหยื่อบางทีทางหน่วยงานเขาบอกว่าผมรับทราบแล้วครับผมอยากช่วยจริงๆ แต่ผมขอแบบว่าขอให้มาฟังข้อเสนอในการช่วยเหลือก่อนได้ไหมครับว่าเราจะช่วยเหลือเยียวยายังไงก็บอกอ้าวถ้าท่านรับเรื่องแล้วท่านพร้อมที่เปิดประตูรับมาช่วยผมยินดีแต่ไม่ใช่แบบว่าใครที่แบบเฮ้ยทำลับๆล่อๆไม่ให้ความร่วมมือไม่สนับสนุนอันนั้นก็จะต้องเป็นข่าว
อ่า
อืมอืมเคสไหนยากสุด
นะ
อืม
เท่าที่ทำมา
น้องเอเลยต้องบอกน้องเอทหารหญิงรับใช้หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องนี้น้องเอคือสาวใช้ของที่เขาอ้างกันว่าเป็นอดีตภรรยาของ
ข่าวใหญ่มาก สว
สวท่านหนึ่ง
อืม
น้องเนี่ยก็ไปเป็นทหารโดยการ ที่บอกว่า ผู้หญิงคนนี้จะบรรจุให้เป็นทหารแล้วเป็นทหารได้
อืม
แล้วก็เลยเชื่อเขาหลอกอะไรก็เชื่อหมดเพราะว่ากลัวว่าเขาจะมีพลังหรือมีอิทธิพลของผู้หลักผู้ใหญ่มารังแกเขาได้เพราะว่าฝากทหารให้เขาได้
เพราะว่า เป็นตำรวจหญิง
เขาเป็นได้
เป็นตำรวจหญิงแล้วก็ฝากทหารให้เขาได้เขาก็เลยเชื่อว่ามีพลังจริงๆน้องเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยชื่ออยู่ที่หน่วยแต่ตัวนี้มาอยู่ที่บ้าน โดนสารพัดให้ใช้นี่เหมือนทาสจนน้องนี่เขา วันนี้ก็ขอความช่วยเหลือจากผมเริ่มจากที่น้องเขาหนีไปอยู่ในป่าไผ่
อืม
เพราะน้องเขากลัว น้องเขากลัวมาก คือนัดผมไปคุยเนี่ยวันแรกเขายังบอกเลยพี่จะช่วยหนูได้เหรอพี่ไม่กลัวพวกเขาเหรอเขาเป็นแค่ชื่อเขายังไม่กล้าพูดเลยอ่ะพี่จะไหวเหรอบอกพี่ช่วยสิ่งที่น้องเล่าให้ผมฟังเนี่ยน้องโดนทั้งน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับฉีดปากโดนต่อยโดนเตะโดนฟุตเหล็กสับหน้าสับหูหลายคนอาจจะเคยเห็นคลิป
อืม อ่า
ที่ถูกไม้แขวนเสื้อตีหู ตีหูเนี่ยเลือดไหลนะครับปกติเนี่ยถ้าเรามีบาดแผลเราต้องเลือกที่จะรักษาแผลตัวเราก่อนถูกไหม แต่คนที่ตีน้องให้น้องไปเช็ดเลือดที่เท้าเขาก่อน
อืม
เพราะเลือดกระเซ็น
เลือดกระเด็นไปโดนเท้าเขา
เออแล้วเขาเป็นคนรับใช้อยู่
เนี่ย คนรับใช้
ต้องไปเช็ดเลือด
อ
เช็ดเลือดที่เท้าแต่หู
ให้นายก่อน
ืม
ตัวเองไม่มีสิทธิ์ที่จะซับเลือดแล้วคลิปที่หลายๆคนก็เคยเห็นคือน้องรีดผ้าเอากระดาษทิชชู่อุดแล้วรีดผ้า
อืม
ห้ามเลือด
นี่แค่ ห้ามเลือดนี่แค่แบบเบสิก
อืม
ผมเจอน้องทั้งตัวน้องมีแต่จุด2จุดจุด2จุดคือเครื่องช็อตไฟฟ้า
ไอ้เยอะ
อ่า ที่จี้
น้องโดนเครื่องช็อตไฟฟ้าจี้ปกติคือจี้เนี่ยเอาสะดุ้งแต่เนี่ยคือจี้
อืม
จนไหม้
ไม่
อืมจนเป็นรอย
เนื้อบุบลงไปเลยแล้วก็น้องบอกว่าทุกครั้งที่จี้คือมีควันโดนบีบคอจนสลบเอาเก้าอี้ฟาดจนสลบปืนตบปืนจ่อหัวน้องโดนทุกอย่างถามว่า
อืม
ซึ่งมีรอยหมด
น้องทำไมน้องถึงยอมเพราะน้องกลัวว่าพ่อแม่จะโดนด้วยเพราะเขาขู่
อืม
ว่าพ่อแม่จะโดนถ้าไม่ฟังพ่อแม่จะโดนน้องอยู่จนน้องบอกว่าน้องไม่มีความเป็นคนแล้วอะ น้องบอกว่าหนูไม่รู้สึกเหมือนเป็นคนหนูรู้สึกเหมือนเป็นหุ่นยนต์
อืม
เขาให้หนูทำอะไรหนูก็ทำหนูอดทนจนหนูมาเจอพี่อะนี่ที่น้องเป็นอยู่ก็คือนี่เป็นเพราะว่าสมมติเขียนหนังสือผิด1ตัวโดนปรับ50
อืม
บาท
อือหือ
โดนปรับอย่างเงี้ยจนรวมเป็นเงินเนี่ย
หืม
400,000วันดีคืนดีน้องทำไม่ถูกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนแล้วเขียนหนังสือเขาเขียนอะไร เขียน
งานครับคือเขาใช้น้องทำทุกอย่างไลฟ์สดขายของ
อ๋อ
อ่า
ขายสบู่ ทำงานส่งราชการเป็นฝีมือน้องทำทั้งหมด
อืมแต่ถ้าเขียนผิดปรับ
ปรับ
อืมโอเค
เคสเนี้ยที่พี่กันบอกยากที่สุดคือในจุดไหนที่พี่กันรู้สึกว่ามันยาก
โอ้โห มันเกี่ยวข้องกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเยอะมาก
อืม
เกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลเยอะมากทุกคนได้เห็นสิ่งที่มันเป็นเรื่องลึกลับในประเทศเราอ่ะก็เพราะเคสเนี้ย
ใช่
ถามว่าคนคนหนึ่งอย่างบอกอย่างว่าอายุเกินก็เข้าได้อยู่ดีๆน้องเอก็ไปเป็นทหารได้อยู่ดีๆคนคนหนึ่งก็ไปเป็นตำรวจได้ถามว่าผมนี่เคยขับรถไปแล้วเจอตำรวจเปิดกระจก พี่กันครับสวัสดีครับผมสอบมานะครับผมสอบมา
เหรอ
จริง
เออ
ภูมิใจว่าผมสอบมานะครับคือตอนนั้นน่ะผมเชื่อว่าตำรวจทหารทั้งประเทศไม่มีใคร พอใจกับเรื่องนี้หรอกครับเฮ้ยเรียนมาแทบตายไปสอบกว่าจะได้มาเป็นตำรวจแต่อันนี้ใครอ่ะอยู่ดีมาเป็นตำรวจมาเป็นทหารเพราะลูกหลานผู้หลักผู้ใหญ่เหรอ
อืมอืม
อ่ะเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของอาวุธการศึกษามั่งอยู่ดีมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเป็นไปโผล่มีลูกกับผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แม้กระทั่งวันที่น้องเนี่ยออกมาพูดยังมีลูกของนักการเมืองท้องถิ่นท่านหนึ่งยังออกมาพูดเลยว่าอย่าพูดนะแต่พูดเดี๋ยวเจอนะวันที่เออยู่คนเดียวเอต้องเจอกับอะไรเอต้องรู้นะ
อื
แต่ตอนนี้คนพูดอยู่ในคุกนะครับตอนนี้
อืม
กำลังจะถามว่าสรุปแล้วตอนนี้เป็นยังไงกันแล้วทหารหญิงคนนั้นก็เหมือนว่า
ตอนนี้เคสของน้องเอเนี่ยผมบอกผมไปสุดทางผมยังติดตามน้องอยู่เลยตอนนี้เรื่องคดีเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ศาลแล้วเรียบร้อยนะครับข้อหาเนี่ยของคนที่กระทำน้องเนี่ยผมบอกเลยเยอะมาก
อืม
แล้วยังไงตำรวจหญิงคนนั้นผู้กระทำอ่ะ
ตอนนี้อยู่ในคุกนะครับ
อ๋อ
ทั้งตัวที่เขาอ้างว่าเป็นแฟนใหม่
อืม
แล้วก็ตัวของคนที่กระทำน้องด้วยส่วนหนี้ของน้องผมกับเพื่อนนะครับรวมตังกัน 400,000 รวมกันใช้หนี้ให้น้องจมูกของน้องเนี่ยตอนนี้นะครับนะพี่หนุ่มกรรชัยช่วยรักษานะครับ
อืม
นะกับด็อกเตอร์ชื่อด็อกเตอร์เซปิงมั้ง นะก็ช่วยกันรักษาตอนนี้น้องศัลยกรรมจมูกแล้ว
อืม
นะครับน้องมีชีวิตใหม่ไม่เหมือนน้องเอคนเดิมที่ต้องหวาดกลัวอยู่ตลอด
อืมอืม
อืม
คดี จะสิ้นสุดไหมฮะหรือว่าเขา
ไปสุดครับเพราะว่ามีทนายอีกท่านหนึ่งชื่อทนายโรสที่เข้ามาช่วยดูแลคดีคือเราครบลูปหมดนะเรื่องของทนายความเราก็มีทนายความเข้าไปช่วยเหลือด้วยทนายโรสนี่น่ารักมาก มาช่วยไม่ได้ช่วยฟรีนะครับช่วยบาทเดียว ทนายช่วยฟรีไม่ได้แต่รับเงินแค่บาทเดียวแล้วช่วยคดีน้อง ต้องชื่นชม
อืม
อืม
อืม นั่นคือ เคสที่ยากที่สุดแล้วก็เป็นข่าวใหญ่
ยาก
ที่สุด
ยากครับ
ระดับประเทศ
ค่ะ
ที่สุดเลยว่างั้นนะครับกันจอมพลังหิวแสง
โอ้ย
เอาเงินมาจากไหน
เป็นเกียรติมากๆจริงๆที่ได้มาคุยกับคุณอาวิทยวัฒน์ครับผมดูช่วงดันดาราแบบ
โอ้
เลยดันดาราไปแล้วก็จะไปดูช่วงทอล์กต่อ
อ้าว
ใช่